พี่น้องพี่น้องพี่น้องฟ้องไป
ตัดแห้งจนว่าเห็นฝุ่น
ยายบลมาติดพายุฝนมาอยู่ลมอยู่ไปสนี่
ขาวยางฝนตกยางว่าเดี๋ยว
ระวังระวังพี่น้องมาติดฝนติดลมอยู่ไปสนีเมืองย่างนี่ละตายแล้วว่านี่ระวังผู้ว่ามันฝนเด้ พายุลม ขี่ฝุ่นยางคักยางแน่เลยพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ โอ้ยฝนเด้ฝนยังมาแต่ว่า จะเป็นลมมาก่อน พี่น้องจักรยานคือหยังนี่เฮ็ดจังไดสิเมื่อบ้านได้บัดนี้เฮ็ดจังไดยายบลสิเมื่อบ้านได้บัดเนี่ยพี่น้อง เบิ่งร้านเจปุนแล้วเก็บผ้ายังให้ไว้ ร้านเจปุนเก็บผ้ายังให้ไว้ อันนี้ที่ทำการไปรษณีย์น้องม่อนนี่พี่น้องอยู่เมืองย่างนี่แหละอยู่บนมานี่สุเมอสุเมอก็คือมาณตรงนี้แหละน้องๆก็หลบฝนหลบขี้ฝุ่นกัน โอ้ยระเบิงแน่พี่น้องเอ้ยไปใส่บ่ได้เลย ก็เป็นจังซี่ล่ะ ตกก็บ่ตกซื่อๆก็บ่ตกดีๆเดี๋ยวบ่มีฝนยังบ่ทันได้มีฝนเลย ตายตาย ตายตายพี่น้องพี่น้อง อันนี้ต้นบักหวาเด้เนาะเป็นดอกแล้วต้นนั้นแหม่ บักหวาใหญ่เด้พี่น้องนะ ต้นหมาก ต้นบักหวาใหญ่ นี่ฟังทางนั้นร้านตามสั่งเราคือสิมีแต่ขี้ฝุ่นคักเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องสมบัติแนวนั้นสมบัติเป็นแนวนั้นบัดนี้ การตะเวนตกตอนตะเวนออกคุณเตะ ตะเวนออกตกแล้วแต่ว่าตะเวนตกมีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้อง โอ้ยเป็นตาหน่ายแท้ ตกก็บ่ตกดีๆเนาะ ถ้าเป็นลมแบบนี้นี่คือขับรถก็ยากเลยมอเตอร์ไซค์นี่ถ้าขับรถบ่แข็งก็คือลงข้างทางเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าลมมันปะทะกับรถเลนนี่เฉพาะ แรงลมแรงรถธรรมดากับบ่แห้งแล้วอันนี้ ลมโดยธรรมชาติพายุนี่มาพัดรถนี่ก็เรียบร้อยเลยแล้วครับบ่เก่งก็ลงถนนเลยแหละพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งสถานการณ์อีกจังน้อยก่อนให้มันเศร้าลมก่อนบ่มีฝนจังสิเมื่อได้เพราะว่ายายบนเอาอย่างมานั่นรถ มอเตอร์ไซค์แหม ปวดเสียงฟ้า ตายมันติดฝน ยังว่าสิกลับไปเฮ็ดอัน กลับไปปรุงน้ำพริกปลาทูอีกเรียบร้อยเลยสิกลับได้บ่บัดนี้ สิได้เฮ็ดบ่บัดนี้พี่น้องสิบ่มืดอยู่กับไปสนีเมืองย่างเลยบ่บัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาเจ้าก็ขับรถไปได้
ฝนจะตกแล้ว ฝนลงแล้ว
มอนเอานั่นมาให้น้ำแน่น่ะน่ะเอาอันนั้นยุตุงยุนานั่นมาให้น้ำแน่น่ะแนวปิดนานั่น โอ้ตายตายตายก็เป็นแนวนี้ เอ้ยปุ่นมาแล้วทางแต่เป็นออกปุ่น ทางแต่เป็นออกมาแล้ว
คือมือก็ได้หรอก
มือเตือตื้อเลย <laughs> พากันปิดร้าน
ตี รถตี
พากันปิดร้านไปแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ปิดร้านบ่ปิดนี่รถแบบนี้แห้งขับอย่างนี่ซาเล้งซาเล้งนี่หลังคานี่ เอ้ย
ต่านล้มเด้
ต้านลมหนักยังขนาดเลยแหละนะ แต่มอเตอร์ไซค์ซื้อกับบ่แห้งอ่ะ แต่มอเตอร์ไซค์ซื้อกับบ่แห้งแล้วเนาะเอ้ย นี่หลังคาพร้อมก็ไปยากตัว เนาะพี่น้องป้องไป เอาเดี๋ยวเอา เมื่อบ้านต้องค่อยเบิ่งว่าสิเป็นสภาพแบบใด พี่น้องป้องปาเย่บนมาฮอดบ้านแล้ว มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องฝนก็ตกแซะแซะพาฝนมาเทิงลมเทิงฝน เบิ่งอัน สภาพเนาะ ต้นในต้นดอกไม้นี่ดอกแก้วนี่จริงๆแล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะ ดอกมันสวยอย่างขนาดเลยพี่น้องแล้วกะ เหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ได้เลยเนาะถ้าดอกอันนี้บานถ้าดอกอันนี้ มีดอกงามใดนี่ ฝนจะตกโลดเด้พี่น้องฝนจะตกเลย นี่ยายบนมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้ยน้อง เบิ่ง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  ดอกไม้ดอกไรข่อยพี่น้องเอ้ยเห็นว่าหัวซักหัวขวมเบิดเลยว่าอยู่หน้าบ้านนี่ ดอกแก้ว ดอกแก้วหอมนะคะยามมันขึ้นหอมเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แบบบานสะพรั่งแบบบานอย่างงามเลยขาวโอกโลกพี่น้อง เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ได้เลยว่าถ้าดอกอันนี้บานยามไหนฝนตกยามนั้น ปุ่นฟังท่านน่ะก็เป็นดอกอัน เป็นดอกไอ้ยังก่อนท้องผู้ไร่เนี่ยอยู่หน้าบ้านนี่บน ปุ่นผักเผือกมันก็เอเล่อยู่โอ๊ยลมในเล่น่ะน่ะ พี่น้องเอ้ยที่บนมาฮอดบ้านแล้วเด้อ กำลังสิเตรียมเฮ็ดหยังบัดนี้ บนมาฮอดบ้านแล้วก็สิลุยอันนี้ต่อได้บัดนี้พี่น้องนี่ ทำน้ำพริกนี้ต่อบัดเนี่ยสิคั่วน้ำพริกคั่วพริกปลาทูแมงดาพริกปลาทูขัวแห้งนี่แหละพี่น้อง อันนี้เขาปรุงเรียบร้อยแล้วเด้นี่ คลุกเข้าเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิคั่วให้มันแห้ง ฝนก็ตกฟ้าฝนไฟหัวก็มาพี่น้อง ไฟหัวก็มา เอาเดี๋ยวยายบลสิเฮ็ดเวียกก่อนมานี่พี่น้องเอ้ยรายงานตัวเรียบร้อยเด้อมาฮอดบ้านอย่างปลอดภัยแล้วล่ะแต่ว่าก็ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย ฝนจังไดว่า พายุอีหยังกระดอกกระเดียลมบ่ซานยายบลว่ามันสิมาบ่ได้ ว่ามันรถสิพาลงถนน บัดนี้เฮาก็สิกลัวอันนี้ล่ะบัดนี้พี่น้องเอาจังพ้อกันเนาะ ผู้ใดสนใจก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำพริกปลาทูคั่วแห้งพริกปลาทูแมงดาเนี่ยคลุกกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย วันนี้ไปส่งมาแบบทุลักทุเลเลย